คลังแสงไฟเลส ไอเทมสงครามเวหา เริ่มต้น 20 CP มาพร้อมกับปืนระดับ Legendary อย่างปืน Man O' War Strafing Run และมาคู่กับตัวละครแบตเตอรี่สุดเท่ และมาพร้อมกับของอีกมากมายภายในตู้ มาในรูปแบบของกงล้อมรณะอีกแล้วนะผมโอ้โหรอบนี้เป็นตัวของ Man O' War นะทุกคนมาดู skin กันนี่เป็นจรวดลงมาเหมือนจะเป็นนิวเคลียร์ทุกคน ก็ตัวปืนเนี่ยลำกล้องปืนจะเป็นเหมือนตัวเครื่องบินรบอะทุกคนโคตรเท่เลย แล้วก็จะมีตัวของขี่เป็นอาวุธอยู่ข้างล่างผมที่เอาเรื่องจัด แล้วก็จะมีตัวของตัวละครผมเป็นตัวละครผู้หญิงนะทุกคนไม่ใช่ตัวชายนะตอนแรกผมคิดว่าผู้ชายอะโคตรเท่อะ แล้วก็จะมีนี่ครับผมเป็นตัวของ AK117 นั่นเองนะครับผมนี่ก็ skin สวยอยู่นะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของนวมนะครับผมนี่นวมโคตรเท่อะลายขยับได้ด้วยทุกคน แล้วก็จะมีตัวของตุ้งติ้งนะผมเป็นตุ้งติ้งเครื่องบินรบนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะผมเป็น .50 GS ลายเดียวกับ AK117 เลยนะครับ แล้วก็นี่นะผมเป็นตัวของ Calling Card เองนะผมเป็นลายปืนเลยนะ แล้วก็จะเป็นตัวของมอเตอร์ไซค์ลายเดียวกับ AK117 แล้วก็.50 เลยนะทุกคน แล้วก็ wingsuit ลายเดียวกันเลยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห wingsuit หายต้องหันหน้ามาทางนี้ หายได้ไงนี่นะผมเป็นลายเดียวกันเลย แล้วก็จะมีตัวของท่าเต้นเป็นตัวช็อตไฟฟ้านะผมนี่เอาไฟฟ้ามาแตะกันแปะหอนี่ก็อันนี้ผมได้ทานแต่ไปแล้วทุกคน ก็ใครที่อยากให้ผมสุ่มหรือสนับสนุนผมก็สามารถ donate มาได้ครับผมตามเบอร์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับ แล้วก็ร้านเติมเกมร้านไหนดูอยู่ก็สามารถเข้าได้นะครับผมจะยินดีมากเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิค การแต่งปืน M13 แบบสมดุลนะผมก็คือสามารถยิงได้ทุกระยะคือแบบเราจะสู้กับสถานการณ์ไหนก็ได้นะผมของแต่งนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจะจัดอ่ะทุกคน ก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนผมขอคนละ1ไลค์ก่อนผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ ยังไม่กดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่เลย skin ที่ผมใช้ก็คือ skin ระดับ mythic นะครับอันแรกผมใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับ อย่างต่อไปนะผมคือตัวไม่ติดพานท้ายนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับ อย่างต่อไปคือตัว perk ตัวนี้นะผมจะทำเวลาแบบเวลายิงตัวทุกคนหรือยิงขาหรือยิงอะไรอะสำหรับสายปืน AR และ LMG นะผมจะทำให้ slow นะครับ อย่างต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับ อย่างสุดท้ายนะผมคือตัว magazine Mag B นั่นเองนะครับผมจะทำให้กระสุนเพิ่มขึ้น 30 นัดนะครับผมก็นี่คือสายสมดุลที่ผมแต่งนะครับผมสามารถยิงใกล้ก็ได้ไกลก็ได้กระสุนแถมเยอะด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูgameplay ผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้าในเกมมันแล้วนะครับผมได้เป็นด่านตัวเรนเองนะครับผมมาเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาคอนดักก่อนเลย จะมาเปล่าทางนี้ไม่น่ามาเดี๋ยวผมช้าเลยอย่างนี้ผมต้องช้าเลยมา บอกเลยว่าปืนกระบอกนี้ยิงได้ทุกสถานการณ์นะบอกเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนคอนเกือบไม่รอดมา ไม่ว่าจะใกล้ระยะกลางหรือไกลนะผมบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้ยิงได้ทุกระยะนะทุกคนบอกเลยของแต่งนี้คือแบบยิงได้ทุกระยะเลยนะผมนี่ดูเห็นไหมไกลก็ยิงได้นะผมเดี๋ยวอีกตัวนึงไปไหนไปไหนเอาไปไหนตายไปดิโอ้โหโดนหลังเข้าอ่ะทุกคนเห็นไหมไกลก็ยิงได้ใกล้ก็ยิงได้นะผมบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้สมดุลมากๆเลยนะผมของแต่งนี้นะทุกคนนี่ดูระยะใกล้โอ้โหเกินไปอะเป้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป B ก่อน B โอ้ B เพิ่งเสียโอเคสวยเพื่อนมาแล้วต้นซ่ามาแล้วอยู่ไหน เดี๋ยวบนบ้านบนห้องมีเปล่าวะโอเคไม่มีโอ้ระเบิดเกือบเอ้ยตัวนึงตัวนึงเอาดิตายก่อนข้างหน้าเขาเปิดก่อนนะเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้สุดจริงบนบ้านตัวนึงเอาดิตัวไหนเอาตายไปมาอีกเป้ามาอีกเป้าวันนึง reload ก่อนมาดิโหเปล่าแล้วบอกเลยว่าปืนกระบอกเนี้ยทุกคนกระสุนเยอะมากโอ้โหลูกซองลูกซองเขาหันมาพอดีว่ะทุกคนตายเลยดิครับ จังหวะนั้นเอาไปมีคนโดนไหมโป้งไม่มีเอ้ย B B ตายหนึ่งเอาดิตายสองโอ้โหโดน assist ไปก่อน ถ้าไม่โดน assist เมื่อกี้ผมมาฆ่าได้นะผมเพราะกระสุนเนี่ยเยอะมากๆเราจะลูดเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมเอ้ยมาไงตายไปดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอ M13 ฝ่ายสมดุลเข้าไป นี่ดูไกลก็ได้ใกล้ก็ได้โอ้โหสุดเกิน ลองไปแต่งดูนะทุกคนเดี๋ยวมาทำไมมาทำไมเอาดิลูกซองอะตายโอ้โห วัดกับลูกซองระยะนี้อะทุกคนไม่ไหมเอ้ยไกลไกลตายดิไม่ป้าไม่เป้าไหนจะมาทางไหนอีกวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเชื่อมันจะมีเนี่ยเอาดิลูกซองตายไปไม่แป๊บนึง reload แป๊บมาอยู่ไหนวะ ไม่โผล่ไม่โผล่แป๊บหนึ่งต้นซาชาลาไป A ไป A มาดิเอาดิโอ้ยไม่โดนเวละตายไม่รอดจริงๆว่ะทุกคนโดนลุมสามอ่ะแล้วปืนพกผมแบบต้องนัดต่อนนัดจริงๆอ่ะแล้วโอ้โหนัดแรกยิงไม่โดนก็เรียบร้อยเลยดิครับโอ้โหเกินไปเปล่าตายหนึ่งโอ้โหหลังเข้าอ่ะทุกคนลูกซองเขาแค้นผมจัดเลยว่ะยิงหลังโอ้ยเกินไป โอ้ยซองอีกแล้วเดี๋ยวซองแล้วนายจะแคสกับเราขนาดนั้นไม่ได้นะมาแล้วต้นซ่ามาแล้วอยู่ไหนกันไหนวะไม่มีเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ยตรงนี้มาไงเนี่ยตายไปโอ้โหผมกำลังจะบอกว่าบันไดมีบีมีเดี๋ยวแป๊บนึงผมอ้อมหลังเดี๋ยวเอา A ก่อนดีกว่าโอ้ย A สองตัวตายหนึ่งเอาตายหมดเลยดูดิทุกคนแบบยิงทะลุเลยอ่ะไม่แกะเกินไปอ่ะเป้าโอ้โห มาเด้มาเด้เดี๋ยวเหมือนหมาจะมาตายดิตายไปโอ้โหคนก็มาตายโอ้โห double kill โอ้โหเกินไปเปล่าแป๊บนึงโอ้โหกี่ตัวเนี่ยตายไปเอาดิตายไปโอ้โหเกินไปเกินไป M13 ของแต่งนี้เกินไปนะอยู่ไหนวะเพื่อนดูฝั่งนั้นไว้นะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้เองเพื่อน ไหนจะมาทางไหนวะ เอ้ยหลังเข้าหลังเข้าตายโอ้โหบอกเลยหูโดนซ่าดีนะบอกเลยมาดิตายไปโอ้หลัง ไม่ทันว่ะทุกคนเขายิงมาจากระยะไกลอ่ะผมมองไม่ทันมาแล้วต้นซ่ามาแล้วเพื่อนฝั่งยึด A หน่อยกันละกันต้นซ่าเอา C เดี๋ยวจะมาไหมเอ้ยทางนี้ทางนี้ตายไป มาเปล่ามาเปล่าเขาเกิด C เปล่าเนี่ยเหมือนจะเกิด C นี่ไงเกิด C ด้วยตายเฮ้ยอีกตัวไม่ทันหรอทุกคนโอ้โหเกินไปเกินไป มาเขาเกิดไหนก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็สกอร์ 75-49 นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสกอร์ก็นำเยอะอยู่นะทุกคนมาบอกเลยครึ่งสองสุดกว่าอีกทุกคนมา พร้อมแล้วต้นซ่าพร้อมไป ผมวิ่งรอบนี้ผมเดี๋ยวแป๊บนึงผมฉีกเลยผมฉีกเลยมาปึ๊บเอาคอนดักไปก่อนโดนเปล่าโดนแล้วเปล่า เอ้ยเดี๋ยวมีตัวหนึ่งว่ะโดนด้วยโดนด้วยอย่างนี้ก็ตายไปดิครับมาอีกไหมเอ้ยบนโอ้โหระเบิดระเบิดเดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยวเอาดิโผล่มาโผล่มาเห็นไหมทุกคนนี่คือข้อดีของกระปืนกระสุนเยอะนะทุกคน ก็แบบปืนกระสุนเยอะข้อดีก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวผมยึดแป๊บ ข้างหลังเขาปาระเบิดเสียงกันว่าเล่นเลยว่ะเดี๋ยวเอาดิตายไปโอ้โหเขาปาระเบิดเสียงกันเยอะเกินเดี๋ยวหลอดระเบิดแล้วเนี่ยจะมาทางไหนวะเอ้ยเชื่อมมาเดี๋ยวผมจะยิงล่างก่อนบนยิงผมเฉยไม่รู้ล่างหายไปไหนเมื่อกี้เดี๋ยวผมขอปล่อยนาปาล์มดักแป๊บมาดิเข้าก็ตายกันนะบอกเลยอ๋อ บอกเลยว่าเข้าตายกันหมดนะนี่เป็นไงล่ะโอ้ไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้โอ้โหกำลังดูแมปอยู่อ่ะโอ้เกินไป เดี๋ยวไปนึงนะจะมาทางไหนจะมาทางไหนแป๊บโผล่เปล่าโอ้ยเดี๋ยวเดินสวนเดินสวนแป๊บนึงผมอ้อมแป๊บมาดิเอาไปไหนแล้ววะตายแล้วโดนนาปลาผมหรือเปล่าเมื่อกี้เอาเธอไม้ดักก่อนโอ้โหสงสัยน่าจะโดนนาปลาผมแน่เลยหายไปแล้วมาดิจะมาทางไหน A A A วิ่งไป A แล้วมาแล้วจังหวะนี้ต้นซ่ามาแล้วปุ๊บเน้นไปหนึ่ง มาเปล่าเดี๋ยวหลังมันจะมาว่ะไหนวะบนห้องเหรอ หรือว่าแค่ระเบิดเสียง ไม่น่าใช่แค่ระเบิดเสียงแน่คนอยู่ไหนโอ้โหตายไปแล้วอ่ะโดนฮอนคูยิงไปแล้วอ่ะไอ้ฮอนคูไอ้นั้นไปแล้วระเบิดใส่ละมาดิอยู่ไหนวะโอ้ยหลังเข้าโอ้โหไม่แก้พอไปไม่มีคนมาหลังได้ไงวะเกินไปครับเป้ามาต้นซ่ามาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเขาไปเอว่ะแป๊บนึงนะจะโผล่ทางไหนเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปไหนไปไหนไปไหนโดนล้าว่ะทุกคนผมโดนแอสซิดาเกินไปเปล่าโอ้ มาเข้าห้องมาละเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปไหนไปไหนตายโอ้โหหลังเข้าว่ะเขามาสองทางเลยว่ะทั้งหน้าทั้งหลังช่างสามัคคีกันจริงๆโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเปิดวีโทเลยก็ละกันมา มาดิออกมาออกมาหมดออกมาหมดเอาดิเอาดิจะไปไหนจะไปไหนโผล่มาโผล่มาเอ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งเอาดิตายไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไปไหนตายไปดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาดิมาดิโผล่มาโผล่มาหมดโผล่มาหมด เดี๋ยวเขาไม่โผล่อ่ะทุกคนดูดิโอ้โหเขาอยู่ข้างในนี่ตัวหนึ่งตายไปเขาแอบอ่ะเดี๋ยวมานึงนะตรงนี้ตรงนี้บันไดโอ้โหก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150-60นะทุกคนไป ก็เป็นฉากด้วยเท่เกินโหดูนี่ช็อตนี้เก็บหมาแล้วก็เก็บคนโอ้โห double kill kill หมาคนหนึ่งไอ้ kill หมาตัวหนึ่งแล้วก็ kill คนอีกคนหนึ่งไอ้นี่ดูช็อตนี้คือกระสุนเยอะคือแบบบอกเลยว่าลากได้ยาวๆทุกคน ไปก็เดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ของผมกันดีกว่านะครับผมก็ได้แต้มทั้งหมด 4,911 นะทุกคนโหเอาเรื่องว่านี่ดูเดี๋ยวนั่งบัลลังก์โชว์นี่ เท่เกินไปอะเปล่าโกดโกดผ่านมาเท่เกินไป ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด35 kill นะคนโอ้โห ตึงเกิน ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะถามว่าเปิดได้3สายสมดุลเล่นดีไหมก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะผมเพราะสามารถยิงได้ทั้งไกลระยะกลางและระยะใกล้นะผมคือยิงได้ทุกระยะนะทุกคนคือแบบดีจัดๆอ่ะทุกคนแนะนำให้ลองไปแต่งดูนะผมว่าเข้ากับเราไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วบ๊ายบาย
アットメイドイ。
ฟิว
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.